ิปนี้เขาจะให้ทุกคนมาหับสมพระโตโน่ที่เหตุตมสัญญาเขายังจือได้โบในสามเดือนหลังพระโตโน่ได้ลอยน้ำข้ามโขงจากแข่งนครพนมประเทศไทยข้ามมาท่าแขกแข่งขมวนประเทศลาวในสามเดือนก่อนและมาฮอดปัจจุบันโตโน่หรือว่าพระโตโน่ได้เหตุตมสัญญา ท้ายลังวายน้ำขามคลมองสำเร็จแล้วเพืน่นโกจะบวชอยู่ในต้นปี2 0 2 3การถือว่าเพื่นได้บวชตามสัญญาแล้วและอีกประกาศหนึ่งที่เพื่นจะได้สืบต่อก็คือจะนำเอาเงินที่การสนับสนุนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้เก่ฮวงหมอนครพนมและฮวงหมอทาแขกแข่งขมวล พรตัวโน่ได้เริ่มบวชอยู่พระาธาตุพนมแข่งนครพนมหลังจากนั้นเพลินก็ได้ข่ามมาเมืองทะแขกแข่งขมวนมาประจำอยู่พระาธาตุสีโคตตะบองและก็ได้มีการใส่บาตรในตัวเมืองทะแขกแข่งขมวนซึ่งมีสาวทะแขกได้พากันมาใส่บาตรย่างหลวงหลาย เป็นจิตกันที่สําคัญและยิ่งใหญ่อยู่ในเมืองทแทเคแข่งขมวนซึ่งมีเสาเมืองแขกได้ลังไหลมาเฮ็ดบุญห่วมกับพระตัวโนโและกับพระคนลาวเฮาที่ได้ห่วมกันในครั้งนี้ ไปแล้วประเทศไทยและประเทศลาวก็ถือศาสนาพุทธและฮีดคมระเพณีหรือวัฒนธรรมค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันรวมทั้งภาษาจีไซเว้าก็ยังคล้ายเคียงกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีหนึ่งที่พระตโนเป็นพระหรือว่าเป็นบุคคลที่ที่เสื่อมสารสร้างสายโภพัน์เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นทูตแห่งวัฒนธรรม เพื่อสร้างความหักความแพงสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างสองประเทศก็คือประเทศไทยและประเทศลาวซึ่งมีความหักแพงกันมาหลายเ่นคนถือว่าพาโตโน่ก็เป็นการทูตหนึ่งหรือว่าเป็นเป็นการเสื่อมสารสายผูพันเหตให้สองแขงระหว่างแข็งนครพนมและแขงขมวนกลายเป็นแขงที่สำคัญและเป็นแขงที่ให้ทั้งสองซาด หรือว่าทั้งสองประเทศนี่มีความผูกพันหักแพงกันตลอดไปขอขอบใจแฟนครับทุกคนเทียบสมคลิปจนจบและขออวยใจให้พรทุกคนจงมีแต่โชคลาภเงินคำ ไหลมาเงินทองไหลเข้าได้หลาย